สุรินทร์ผวา พบหลุมระเบิดหัวจรวดตกกว่า 100 จุดในเขตชายแดนกาบเชิง ณ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ชุดกอบกู้วัตถุระเบิด EOD ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ หลังมีชาวบ้านได้แจ้งว่าพบหัวจรวดและหลุมระเบิดจำนวนมาก จากการตรวจสอบเบื้องต้นนั้นทำให้พบว่าหลุมระเบิดได้มีการกระจายมากกว่า 10 แห่ง และร่องรอยของกระสุนมากกว่า 100 จุด โดยคาดว่าเป็นผลที่เกิดจากจรวด BM-21 ที่ตกข้ามเขตแดนเข้ามา เจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าการเข้าไปตรวจสอบครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อความปลอดภัยของประชาชน พร้อมทั้งวางแผนเก็บกู้หรือทำลายวัตถุระเบิดที่อาจจะยังคงหลงเหลือในพื้นที่ และเร่งประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนโดยรอบ หากพบวัตถุระเบิดที่ต้องสงสัย หรือหลุมระเบิดเพิ่มเติม ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันที และห้ามเข้าใกล้หรือสัมผัสโดยเด็ดขาด ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก โดยเจ้าหน้าที่จะทำการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกต่อไป ทุกคนคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างครับ สามารถติดตามข่าวสารการเกษตรได้เลยที่ช่องทางของนาดีดี.คอม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม